English along the way. Good morning, all listeners. Welcome back to the third episode of English Along the Way, an English radio program that will bring things and stories around you to talk in many aspects, including vocabulary, idioms and slangs, and how to use them in your daily life. สวัสดีครับผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ episode ที่ 3 ของรายการ English Along the Way รายการวิทยุภาษาอังกฤษที่จะนำเรื่องราวต่างๆ รอบตัวมาเล่าในหลาย ๆ แง่มุม ทั้งในเรื่องของคำศัพท์ สำนวน และวิธีการใช้ภาษาอังกฤษที่ถูกต้องในชีวิตประจำวันนะครับ ผมชื่อครูอ๋อง ชัยรินทร์สินทุพุทธิพงศ์จะมาอยู่กับคุณผู้ฟังตลอดครึ่งชั่วโมงนี้เลยครับ English Along the Way and I will be with you for this half hour. ครั้งที่แล้วเราได้คุยกันไปในเรื่องราวของการเดินทางโดยรถสาธารณะต่างๆ ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของรถไฟหรือ train รถโดยสารหรือ bus เราได้รู้จักการถามทาง การซื้อบัตรโดยสารต่างๆ คร่าวๆกันไปแล้ว แต่การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ มันไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่การนั่งรถไฟ หรือรถประจำทางใช่ไหมครับ ยิ่งเมื่อเราเดินทางไปต่างประเทศ ยังมีการเดินทางรูปแบบต่างๆ อีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องบิน airplane หรือรถราง train หรืออีกอย่างหนึ่งคือเรือ แต่ในที่นี้ครูหมายถึงเรือสำราญหรือที่เราเรียกกันว่า cruise นะครับ เรามาพูดถึงการเดินทางที่เรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตของเราไปเลยดีกว่าครับ นั่นก็คือการเดินทางโดยเครื่องบินนั่นเอง ทุกคนทราบหรือเปล่าครับ ว่าเครื่องบินเกิดขึ้นครั้งแรก โดยใครและเมื่อใด In the year of 1903, Wright brothers built the first airplane in the world. They named it Wright Flyer 1. On the first attempt, the plane could balance itself in the air for only 12 seconds. But it was a marvelous beginning of humankind. ในปีคศ 1903 พี่น้องตระกูลไรท์ได้สร้างเครื่องบินลำแรกของโลกขึ้นมา โดยพวกเขาได้ตั้งชื่อเครื่องบินลำนี้ว่า Wright Flyer 1 โดยในการพยายามครั้งแรกนั้น เครื่องบินสามารถทรงตัวอยู่ในอากาศได้เพียง 12 วินาทีเท่านั้นครับ แต่นั่นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่ของมนุษยชาติใช่ไหมครับ เรามาดูคำหนึ่งที่น่าสนใจ ซึ่งเราอาจจะเคยได้ยินกันมาบ้างนะครับ คือคำว่า marvelous marvelous M A R V E L O U S M A R V E L O U S คำนี้แปลว่าดีเยี่ยม น่าอัศจรรย์ หรือน่าประหลาดใจนะครับ หลายๆคนคงอาจจะคุ้นๆกับคำนี้ มาจากชื่อค่ายภาพยนตร์ใช่ไหมครับ ที่ชื่อว่า Marvel M A R V E L M A R V E L Marvel ซึ่งคำนี้ก็แปลว่าอัศจรรย์หรือประหลาดใจเช่นเดียวกันครับ As of now, airplane becomes an ordinary means of transportation in our lives. Most of us might have had a chance to take an airplane. Many of us have surely taken an airplane to some provinces in Thailand, while others might have had a bigger chance traveling to other countries around the world. ในตอนนี้เครื่องบินกลายมาเป็นวิธีการเดินทางที่เรียกได้ว่าธรรมดาธรรมดาวิธีหนึ่งในชีวิตประจำวันของพวกเราไปแล้วใช่ไหมครับ พวกเราส่วนใหญ่คงได้มีโอกาสขึ้นเครื่องบินแล้ว และหลายๆ คนคงได้มีโอกาสบินไปยังจังหวัดต่างๆ ในประเทศไทย ในขณะที่บางคนอาจจะได้บินไปยังประเทศต่างๆ รอบโลกมาแล้วใช่ไหมครับ หลายๆ คนอาจจะกลัวการนั่งเครื่องบิน แต่ทราบหรือเปล่าครับ ว่าเครื่องบินเป็นวิธีการเดินทางที่ปลอดภัยที่สุดในโลก และยังสะดวกสบายและง่ายอีกด้วยนะครับ Taking an airplane is not scary at all. Taking an airplane is not scary at all. Do you know that airplane is the safest way to travel? And it is very, very comfortable and easy. Let's see how it works. มาดูประโยคนี้นิดนึงครับ ในประโยคที่ว่า let's see how it works ประโยคนี้ ถ้าเราแปลตรงตัวใช่ไหมครับ มันก็จะแปลว่า มาดูกันดีกว่าว่ามันทำงานอย่างไร Let's see how it works แต่ประโยค it works it works ยังสามารถแปลว่า ใช้งานได้ หรือได้ผล ก็ได้นะครับ เช่นในตัวอย่างบทสนทนานี้นะครับ I have tried to exercise a lot, but I am still fat. ฉันพยายามออกกำลังกายตั้งเยอะแล้วนะ แต่ฉันก็ยังอ้วนอยู่เลย Nothing comes easily. It will work someday for sure. Nothing comes easily. It will work someday for sure. ไม่มีอะไรได้มาง่ายๆ วันหนึ่งมันจะได้ผลแน่นอน โดยประโยคนี้นะครับ it works หรือ it doesn't work เราจะเจอบ่อยมากๆ ในชีวิตประจำวันของเรา หรือแม้แต่ในภาพยนตร์นะครับ กลับเข้ามาในเรื่องของการเดินทางโดยเครื่องบินกันต่อ If you want to travel by this giant bird, you had better buy your ticket in advance.
If you want to travel by this giant bird, you had better buy your ticket in advance. ถ้าคุณต้องการเดินทางโดยนกยักษ์ตัวนี้ อย่าลืมนะครับ คุณควรที่จะซื้อตั๋วล่วงหน้าดีกว่า คำว่า had better had better คำนี้ครับ โดยส่วนใหญ่เราจะเจอกันในรูปของ apostrophe d ออกเสียงว่า would better อย่างเช่น I'd better I'd better แปลว่าควร หรือแปลว่า เป็นการดีที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง โดยยังมีคำอีกหลายคำนะครับ ที่แปลว่าควร เราอาจจะคุ้นชินกับคำคำหนึ่งอยู่แล้ว คือคำว่า should should S H O U L D should และมีอีกคำหนึ่งครับที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นมันเลย คือคำว่า oughta oughta สะกดว่า O U G H T T O oughta คำนี้ก็แปลว่า ควรเช่นกันครับ ยกตัวอย่างในประโยคนี้นะครับ You better stay here during curfew. You better stay here during curfew. คุณควรที่จะอยู่ที่นี่ในช่วงเวลาเคอร์ฟิว หรืออีกสักประโยคหนึ่งนะครับ I don't like her. I don't like her. She ought to leave now. She ought to leave now. ฉันไม่ชอบเธอ เธอควรจะออกไปเดี๋ยวนี้ สังเกตไหมครับคำว่า had better หรือ would better กับคำว่า ought to ought to มีความหมายว่าควรเหมือนกันเลยครับ Unlike buses or trains, traveling by plane requires you to book a ticket beforehand. Otherwise, the price can be doubled or triple. คำว่า beforehand คำนี้ แปลเหมือนกับคำว่า in advance in advance ซึ่งมีความหมายว่าล่วงหน้านะครับ สามารถใช้ในประโยคในชีวิตประจำวันได้เลย เช่น We are to prepare ourselves for the exam in advance. We are to prepare ourselves for the exam in advance. หรือเราสามารถเปลี่ยนเป็น We should prepare ourselves for the exam beforehand. We should prepare ourselves for the exam beforehand. สังเกตไหมครับคำว่า beforehand กับคำว่า in advance สามารถใช้แทนที่กันได้เลยครับ โดยประโยคนี้จะแปลว่า พวกเราควรเตรียมตัวของพวกเราล่วงหน้าสำหรับการสอบนั่นเองครับ การเดินทางโดยเครื่องบินนั้น ไม่เหมือนกับการเดินทางโดยรถไฟหรือรถประจำทางนะครับ เราควรจะซื้อตั๋วล่วงหน้า มิฉะนั้นค่าตั๋วอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่า หรือ 3 เท่าเลยก็ได้นะครับ โดยตั๋วเครื่องบินนั้นเราสามารถซื้อผ่านเว็บไซต์ก็ได้ บริษัทนำเที่ยวหรือที่หน้าเคาน์เตอร์ขายตั๋วก็ได้นะครับ Buying this kind of ticket is usually done through websites, travel agencies, but you can also purchase it at a counter. Buying this kind of ticket is usually done through websites, travel agencies, but you can also purchase it at a counter. After each transaction is completed, you will get a ticket or an e-ticket. It is upon your buying method. If you buy it at a counter, you will receive a physical ticket. But you will get an e-ticket instead if you book online. โดยหลังจากที่คุณซื้อตั๋วเสร็จแล้วนะครับ คุณจะได้รับตั๋วหรือตั๋วอิเล็กทรอนิกส์ โดยถ้าคุณไปซื้อที่เคาน์เตอร์ของสายการบิน คุณอาจจะได้รับตั๋วเป็นตั๋วกระดาษใช่ไหมครับ แต่ถ้าเราซื้อออนไลน์ คุณก็อาจจะได้เป็นตั๋วอิเล็กทรอนิกส์มาแทนครับ ในตอนซื้อตั๋วมีหลายอย่างที่เราต้องทราบ เรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างที่เราต้องทราบกันบ้างนะครับ There are many types of seat on each plane. Some have first class, business class, premium economy, or economy class seats. บนเครื่องบินนั้นมีที่นั่งหลากหลายระดับมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตั๋วชั้นหนึ่ง ตั๋วชั้นธุรกิจ ชั้นประหยัดแบบพรีเมียม หรือชั้นประหยัดแบบธรรมดา ซึ่งการเดินทางในประเทศไทยของเรานะครับ จะมีเพียงชั้นประหยัดคุณผู้ฟังเคยทราบมาบ้างหรือเปล่าครับ ว่าในประเทศไทยการเดินทางโดยเครื่องบินนั้น ไม่มีตั๋วชั้น First Class หรือ Business Class นะครับ พวกเราหลายๆ คนคงเคยซื้อตั๋วเครื่องบินต่างๆ ผ่านเว็บไซต์แล้วใช่ไหมครับ แต่หากเราจะต้องการซื้อตั๋วที่หน้าเคาน์เตอร์ล่ะ เราจะพูดกับพนักงานว่าอย่างไรดีครับ เราลองมาฟังตัวอย่างสั้นๆ นี้กันนิดนึงนะครับ Hey, I would like to go to Chiang Mai tomorrow morning. Do you have business class or something similar for this route? Hey, I would like to go to Chiang Mai tomorrow morning. Do you have business class or something similar for this route? Hey, ผมต้องการที่จะไปที่เชียงใหม่พรุ่งนี้เช้า พอจะมีตั๋วชั้นธุรกิจ หรือเทียบเท่าสำหรับเส้นทางนี้หรือเปล่าครับ Good morning, sir. I have to apologize that we don't have this kind of thing for this route. Only economy seat is available. Good morning, sir. I have to apologize that we don't have this kind of thing for this route. Only economy seat is available. สวัสดีครับท่าน ผมต้องขออภัยด้วยนะครับ ที่พวกเราไม่มีตั๋วชั้นที่ท่านต้องการสำหรับเส้นทางนี้เลย มีแค่ตั๋วชั้นประหยัดครับ Okay, it won't take long, but give me an aisle seat, please. Okay, it won't take long, but give me an aisle seat, please. โอเคครับ นั่งไปเชียงใหม่คงใช้เวลาไม่นานหรอก แต่ช่วยเลือกที่นั่งริมทางเดินให้หน่อยได้ไหมครับ Seats can be selected through our website or it will be assigned when you check in tomorrow. You can request at the counter. Seats can be selected through our website or it will be assigned when you check in tomorrow. You can request at the counter. คุณสามารถเลือกที่นั่งได้เองบนเว็บไซต์เลยครับ หรือสามารถบอกพนักงานตอนเช็คอินพรุ่งนี้เช้าก็ได้นะครับ Okay, thank you. ขอบคุณมากครับ My pleasure. ด้วยความยินดี ในบทสนทนานี้นะครับ มันมีคำที่น่าสนใจอยู่หนึ่งคำ คือคำว่า assign assign ที่แปลว่า กำหนด หรือมอบหมายก็ได้นะครับ โดยคำว่า assign คำนี้สามารถใช้กับการที่คุณครูมอบหมายงานหรือให้งานนักเรียนได้ด้วยนะครับ เช่น My teacher assigns plenty of homework for this summer. My teacher assigns plenty of homework for me this summer. คุณครูของฉันมอบหมายงานให้ฉัน หรือให้การบ้านฉันเยอะมากๆเลยในฤดูร้อนนี้ สังเกตไหมครับคำว่า assign คำนี้จะแปลว่ากำหนด หมายถึงกำหนดที่นั่งบนเครื่องบิน หรือจะแปลว่ามอบหมายงานให้นักเรียน หรือให้ใครสักคนทำก็ได้เหมือนกันนะครับ และอีกคำหนึ่งครับ คือคำว่า my pleasure my pleasure ซึ่งแปลว่าด้วยความยินดี โดยปกติเราอาจจะชินกับคำว่า you are welcome you are welcome เมื่อมีใครสักคนขอบคุณเราใช่ไหมครับ เราจะพูดประโยคว่า you are welcome กลับไป แต่จริงๆแล้วมีคำอีกหลายคำเลยนะครับ ที่เราสามารถใช้แทนประโยค you are welcome ได้ เช่น It was nothing. It was nothing. ถ้าแปลตรงตัว มันอาจจะแปลว่า มันไม่มีอะไรเลย แต่จริงๆแล้วครับ ถ้าในประโยคที่มีใครสักคนหนึ่งขอบคุณเราครับ การที่เราพูดกลับไปว่า it was nothing มันแปลว่า แค่เรื่องเล็กน้อยนะไม่เป็นไรหรอก หรือเราอาจจะพูดว่า I am happy to help. I am happy to help ก็ได้นะครับ ซึ่งแปลว่า ฉันมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือครับผม กลับมาเรื่องของการขึ้นเครื่องบินกันต่ออีกครั้งนะครับ คุณผู้ฟังทราบหรือเปล่าครับ ว่าถึงแม้เราจะได้ตั๋วโดยสารจากการจองตั๋วแล้ว แต่ว่า these tickets cannot be used to get on the airplane.
These tickets cannot be used to get on the airplane. You need to exchange them with boarding passes prior to your departure time. It is called checking in. Your seat and checked bags can be done here. You need to exchange them with boarding passes prior to your departure time. It is called checking in. Your seat and checked bags can be done here. ตั๋วที่เราซื้อนั้นไม่สามารถนำมาขึ้นเครื่องบินได้นะครับ คุณผู้ฟังอาจจะต้องนำไปเปลี่ยนเป็น boarding pass ก่อนที่จะถึงเวลาเครื่องออก ซึ่งเราเรียกขั้นตอนนี้ว่าการเช็คอินนั่นเองครับ โดยการเลือกที่นั่งหรือโหลดกระเป๋าครับ สามารถทำได้ที่นี่เลย หากเราต้องการเลือกที่นั่ง เราควรมารู้จักคำศัพท์เกี่ยวกับที่นั่งบนเครื่องบินกันก่อนนิดนึงดีกว่าครับ เช่นคำว่า window seat window seat ลองทายสิครับ หมายความว่าอะไร window seat แปลตรงตัวเลยครับ ก็คือที่นั่งริมหน้าต่างนั่นเอง ส่วนคำถัดมาครับ เป็นคำที่ 90% ของคนจะอ่านผิดครับ ให้ทายครับ คำนี้มีความหมายว่าที่นั่งริมทางเดิน ที่นั่งริมทางเดิน คุณผู้ฟังคิดว่าคำว่าที่นั่งริมทางเดิน ที่สะกดว่า A I S L E A I S L E คำนี้อ่านว่าอะไรครับ หลายๆคนคงจะอ่านว่า aisle aisle seat ใช่ไหมครับ แต่จริงๆประโยคนี้ครับ หรือคำนี้ครับ เราออกเสียงว่า aisle seat aisle seat เราไม่ออกเสียง s นะครับ จำไว้ครับ ที่นั่งริมทางเดินในภาษาอังกฤษเรียกว่า aisle seat aisle seat นะครับ ส่วน exit seat หมายถึงที่นั่งตรงประตูทางออกฉุกเฉินนะครับ และมีคำหนึ่งที่ถ้าแปลเป็นไทย ครูเชื่อว่าทุกคนต้องทราบก็คือห้องน้ำบนเครื่องบินครับ ห้องน้ำบนเครื่องบิน หลายคนคงจะคิดว่าใช้คำว่า toilet ใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ห้องน้ำบนเครื่องบินครับ เราจะไม่ใช้คำว่า toilet แต่เราจะใช้คำว่า lavatory lavatory หลายคนคงอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้ใช่ไหมครับ โดยคำว่า lavatory คำนี้เป็นคำศัพท์โบราณครับ มีรากศัพท์มาจากภาษาละติน เป็นลักษณะของห้องน้ำที่มีทั้งส้วม อ่างล้างมืออยู่ในห้องเดียวกันนะครับ ซึ่งเราจะเจอบ่อยบนเครื่องบินนะครับ หรืออาจจะหมายถึงห้องอาบน้ำในสระว่ายน้ำหรือฟิตเนสก็ได้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจาก toilet ที่หมายถึงห้องส้วมปกตินั่นเองนะครับ มาดูอีก2คำสุดท้ายครับ คือคำว่า carry on bag Carry on bag ซึ่งหมายถึงกระเป๋าถือขึ้นเครื่องนั่นเอง ส่วนคำสุดท้ายครับ มันคือกระเป๋าที่จะโหลดลงใต้ท้องเครื่อง ในภาษาอังกฤษไม่ได้ใช้คำว่า load bag เหมือนที่เราเรียกในภาษาไทยนะครับ แต่ว่าในภาษาอังกฤษครับ กระเป๋าที่โหลดลงใต้ท้องเครื่อง เราจะใช้คำว่า checked bag checked bag โดยคำว่า check คำนี้ครับ เหมือนกับคำว่า check C H E C K แต่เราจะเติม ed ลงมาด้วยนะครับ กลายเป็น checked bag นะครับ แปลว่ากระเป๋าที่จะโหลดลงไปใต้ท้องเครื่องนั่นเองครับ โดยการเลือกที่นั่งหรือการจัดกระเป๋าต่างๆ นั้น เราสามารถทำผ่านทางเว็บไซต์ได้เลย แต่หากเราต้องพูดกับเจ้าหน้าที่ที่หน้าเคาน์เตอร์ล่ะครับ เราจะทำอย่างไร เราต้องพูดแบบไหน ลองมาดูตัวอย่างบทสนทนาต่อไปนี้กันนิดหนึ่งนะครับ Good morning. I have a flight to USA. Can I check in now? Good morning. I have a flight to USA. Can I check in now? สวัสดีค่ะ ฉันมีเที่ยวบินที่จะไปที่อเมริกา ฉันสามารถเช็คอินตอนนี้ได้เลยหรือเปล่าคะ Sure, ma'am. Can I have your passport, please? Sure, ma'am. Can I have your passport, please? ได้เลยครับคุณผู้หญิง ขอหนังสือเดินทางด้วยครับ Here you are. Here you are. นี่ค่ะ Would you prefer any specific seat? Would you prefer any specific seat? คุณต้องการที่นั่งไหนเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ Can I have a seat next to the window, please? And oh, don't make me sit near a lavatory. Can I have a seat next to a window, please? And oh, don't make me sit near a lavatory. ขอที่นั่งติดหน้าต่างได้หรือเปล่าคะ แล้วก็ไม่เอาที่นั่งติดห้องน้ำนะคะ Don't worry. This is your boarding pass. Your seat is 1A with extra leg room and far from the toilet. Don't worry. This is your boarding pass. Your seat is 1A with extra leg room and far from the toilet. ไม่ต้องห่วงครับ นี่เป็น boarding pass นะครับ ที่นั่งของคุณคือ 1A ที่วางขากว้างขวางขึ้นและไกลจากห้องน้ำด้วยครับ Oh, I really appreciate that. ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ You are welcome. You are welcome. ด้วยความยินดีครับ After you have already got the boarding pass, there will be some security processes like carry-on bag checking and body scanning. เมื่อเราได้ boarding pass แล้วนะครับ เราก็จะต้องผ่านขั้นตอนด้านความปลอดภัยเล็กน้อย เช่น การตรวจกระเป๋าที่เราจะถือขึ้นเครื่อง หรือการสแกนร่างกายนะครับ Please keep in mind that too much liquid Sharp and explosive items are prohibited. Please keep in mind that too much liquid, sharp and explosive items are prohibited. If you carry none of these, then you can proceed to the gate. ต้องจำไว้เสมอเลยนะครับ ว่าของเหลวปริมาณมาก ๆ วัตถุที่แหลมคมหรือระเบิดได้นั้น เป็นของต้องห้ามในการนำขึ้นเครื่องบินนะครับ แต่ถ้าเราไม่มีสิ่งของต้องห้าม ก็สามารถไปที่ gate ได้เลย ในสนามบินเราใช้คำว่า gate ไม่ใช่ door นะครับ While you are waiting to get called on board, don't forget to check your time, because time on your boarding pass is the boarding time, not the departure time. And the gate is usually closed 15 minutes before the departure. While you are waiting to get called on board, don't forget to check your time, because the time on your boarding pass is the boarding time, not departure time. And the gate is usually closed 15 minutes before the departure. อย่าลืมตรวจดูเวลาดีๆนะครับ หลายคนที่เพิ่งเคยขึ้นเครื่อง หรือไม่เคยขึ้นเครื่องบินมาก่อนครับ เวลาบน boarding pass หรือกระดาษที่เราใช้สำหรับขึ้นเครื่องนั้น ทางสายการบินจะเขียนเป็นเวลา boarding คือเวลาขึ้นเครื่องนั่นเองครับ ไม่ใช่เวลาที่เครื่องจะออกนะครับ และโดยปกติเนี่ย เกตจะปิดก่อนเวลาเครื่องออก 15 นาทีนะครับคำว่า boarding time boarding time แปลว่าเวลาเรียกขึ้นเครื่องนั่นเองครับ ส่วนคำว่า departure time departure time คือเวลาจริงๆที่เครื่องบินออกจากสนามบินนะครับ When we get on the plane, an air hostess or a steward will greet you with "Welcome on board" หรือ "Welcome aboard" ซึ่งคำว่า "Welcome on board" หรือ "Welcome aboard" แปลว่าขอต้อนรับสู่เครื่องบินนั่นเองครับ โดยเรามาดูคำนี้นิดนึงครับคำว่า air hostess air hostess ครูเชื่อว่าหลายๆ คนคงสะกดคำนี้ผิดครับ มีอีกคำหนึ่งที่ออกเสียงคล้ายกันมาก นั่นก็คือคำว่า air hostage air hostage ซึ่งคำว่า hostage คำนี้ แปลว่าตัวประกันนะครับ เพราะฉะนั้นหากเราเรียกพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินว่า air hostage มันหมายความว่าตัวประกันทางอากาศนั่นเองครับ พนักงานบนเครื่องบินสะกดด้วย H O S T E S S H O S T E S S hostess hostess แต่คำว่าตัวประกันทางอากาศสะกดด้วย H O S T A G E H O S T A G E hostage hostage นะครับ อย่าจำสับสนกันสองคำนี้ออกเสียงและสะกดไม่เหมือนกันนะครับ When you are on the plane, you have to follow some easy rules for your own safety. When you are on the plane, you have to follow some easy rules for your own safety. เมื่อคุณอยู่บนเครื่องบิน คุณต้องปฏิบัติตามกฎง่ายๆสำหรับความปลอดภัยของตัวเองนะครับ The first one is fasten your seat belt all the time whenever you are seated. Fasten your seat belt all the time whenever you are seated. อย่างแรกเลยคือเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยตลอดเวลาที่เรานั่งอยู่นะครับ The second one is no smoking at all time. No smoking at all time. ข้อ 2 คือห้ามสูบบุหรี่ตลอดเวลาที่อยู่บนเครื่องบินครับ แม้ว่าเราต้องการจะสูบบุหรี่เพียงใดก็ตาม ทราบหรือเปล่าครับ การสูบบุหรี่ในห้องน้ำเครื่องบินก็ถือเป็นความผิด และจะมีสัญญาณเตือนออกมาในห้องนักบินด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นห้ามสูบบุหรี่ตลอดการเดินทางนะครับ ส่วนข้อที่ 3สำหรับตอนนี้ คุณผู้ฟังทราบอยู่แล้วใช่ไหมครับว่า สถานการณ์โควิด ในประเทศไทยยังอยู่ในขั้นที่ไม่ได้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นกฎข้อที่ 3 ของการขึ้นเครื่องบินนี้คือ For now, you have to wear your mask throughout the flight. You have to wear your mask throughout the flight. สำหรับตอนนี้ครับ คือทุกคนครับต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดการเดินทางเลยนะครับ You see, it is simple. Now you can reach your destination in the blink of an eye. Have a safe trip. You see, it is simple. Now you can reach your destination in the blink of an eye. ก่อนจากกันนะครับ สำนวน in the blink of an eye หมายความว่าเกิดขึ้นเร็วมากๆ เพียงชั่วพริบตานั่นเองครับ ในภาษาอังกฤษเราจะใช้ประโยคนี้นะครับ in the blink of an eye นั่นเองครับ จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ episode นี้ขอบคุณมาก ๆ เลยสำหรับการติดตามรับฟังกันในวันนี้ Thank you very much for listening to English Along the Way with ครูอ๋องสำหรับผู้ที่ต้องการฟังซ้ำหรือรับฟังรายการย้อนหลัง สามารถคลิกเข้าไปได้ที่ moeradiothai.net เพื่อรับฟังได้นะครับ แล้วพบกันใหม่กับครูอ๋องใน episode หน้ากับรายการ English Along the Way สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ